เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้วตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะพาน้องๆทุกคนไปทำการ craft ไอเทมที่เล็กที่สุดภายในเกม Minecraft กันนั่นเองมันจะเป็นไงนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มาเสนอน้องๆกันอีกแล้ว นั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับแต่อย่างแรกเลยครับน้องๆ เราอยู่ที่ด้านหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับทุกคนและแน่นอนครับทุกคนว่าวิธีการ craft ของเรานะครับน้องๆจะต้องใช้ถึงตัว Anvil ด้วยนั่นเองและพี่คิดว่าภายในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับน้องๆมันต้องมี Anvil อย่างแน่นอนนะถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะครับน้องๆเราอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับกับหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นไปได้นะฮะสวัสดีครับไหนดูซิทุกคนขวาร้ายซ้ายดีครับน้องๆไหนดูโอ้ เราเจอ Anvil เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแต่ว่าการที่เราจะได้เจ้าตัว Anvil เข้ามาภายในพื้นที่ของเรานะครับน้องๆเราจะต้องทำการหา pickaxe ก่อนนั่นเองนะฮะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทุกคนเราจะทำการโดของก่อนละกันนะฮะอะไรที่มันมีประโยชน์นี่เราจะทำการโดมาหมดเลยนะโอ้ยมีเจ้าตัว emerald ด้วยนะแล้วนั่นใครวะนะทุกคน มีคนกำลังจะเข้ามาภายในเซิร์ฟเวอร์เรานะไอ้พวกนี้นี่มันเลี้ยงไม่ได้เว้ยเฮ้ยทุกคนอุ้ย anvil เยอะจัดเลยอ่ะทุกคนให้ตายเลยครับน้องๆอะไรจะตีบวกกันมากมายทั้งหมู่บ้านนะฮะด้านนี้ละอุ้ยด้านนี้ก็มี anvil นะฮะทุกคนไหนดูอันนี้สิโอ้ นี่ไงทุกคน oh my god เราได้เจ้าตัว anvil มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆมีมากถึง32 ชิ้นเลยนั่นเองนะฮะโอ้อาหารอันโอชาของเราครับทุกคนทำการทุบก่อนละกันนะฮะเหมือนกับว่าด้านล่างนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นหลุมด้วยว่ะทุกคนโอ้เหมือนอารมณ์กับว่าเราอยู่ตรงทางแยกอะไรประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยครับทุกคนเพราะว่าเรานะครับน้องๆสามารถทำการที่จะกระโดดขึ้นไปได้นะฮะเดี๋ยวนะนี่ทุบวางก่อนเลยทุกคนไหนดูซิโอ้อันนี้ก็ดีทุกคนแล้วก็อันนี้ล่ะทุกคนโอ้ ได้ของกินมาเพิ่มแล้วเราก็ได้ anvil มาเพิ่มนะฮะตอนนี้นะครับน้องๆเรามี anvil เนี่ยมากถึง 63 ชิ้นเลยนั่นเองนะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ crazy มากๆเลยนะฮะหลังจากนั้นครับน้องๆเราจะต้องมีวัตถุดิบนั่นคือไม้ก่อนนั่นเองเอาเป็นว่านะครับน้องๆเรามาทำการทุบไม้ก่อนละกันนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่พื้นฐานนะคนภายในเกม Minecraft มากๆและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ทำการทุบไม้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำการแปรรูปไปทุกคนอย่างแรกเลยทุกคนต้องมี pickaxe ก่อนนะฮะน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการเริ่มสตาร์ทการ craft เจ้าตัว crafting table ก่อนเลยนั่นเองนะฮะวางไปทุกคนแล้วก็ทำการวางเจ้าตัว stick ไปนะฮะเอาอะไรดีทุกคน easy เลย easy พี่คิดว่าเอาเป็น pickaxe ก่อนละกันนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยได้ pickaxe แบบ normal มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนให้เราเนี่ยใช้ anvil 1อันนะครับน้องๆหลังจากนั้นน่ะก็ใช้เจ้าตัว pickaxe 1อันนะฮะนี่ tiny wooden pickaxe นะครับน้องๆเอ้ยแล้วเราก็ทำการเลือกมานะคือแบบน้องมันเล็กมากทุกคนโอ้โหก็บอกว่าเจ้าตัว tiny นี้นะครับน้องๆถึงอาวุธของมันน่ะจะเป็นอะไรที่ tiny นะคนแต่ว่ามันไม่ tiny เลยนั่นเองคือแบบเฮ้ยมันดูงงๆนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะแถวนี้มีหลุมไหมอ่ะทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีโอ้ตรงนี้มีหลุมว่ะทุกคนแต่ว่าเราจะทำการเริ่มขุดแถวๆนี้ก่อนละกันนะครับน้องๆว่าแถวนี้เนี่ยมันมีพื้นที่แล้วก็ area มากพอนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถทำการขุดได้กันนั่นเองโอ้นี่ไงทุกคนเราเจอหลุมตามที่เราต้องการไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วดูเหมือนกับว่าด้านนั้นเนี่ยเราจะเจอในส่วนตัว pillager ด้วยนะครับน้องๆโอเคนั้นเรามาเริ่มทำการขุดกันดีกว่า3 2 1 เริ่มขุดแล้วครับน้องๆบอเป็นโอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยทุกคนโอ้โหเก็บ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 มาโอ้ยสุดยอดไปเลยทุกคนนี่คือแค่แบบเป็น pickaxe ไม้นะครับน้องๆคือถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็น pickaxe หินอะไรประมาณนี้พี่คิดว่ามันต้องโหดมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ adapt มานะทุกคนโอ้ยด้านล่างมีแร่ว่ะทุกคนทุบตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะทุกคน โคตรใหญ่อ่ะทุกคนโอเค dab ขึ้นมาก่อนสวัสดีครับโอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มี coal ตรงนี้มี coal โอ้โหผมเลยอย่างชอบโอเคเรียบร้อยครับน้องๆเราทำการเก็บ coal มาก่อนละกันนะฮะเพื่อที่เรานะครับน้องๆจะได้ทำการเอา stick เนี่ยมาทำการ craft นะคนในส่วนยตัว torch กันนั่นเองนะฮะวางไปก่อนเลยทุกคน dab ไปหนึ่งทีแล้วก็ dab ไปหนึ่งทีนะฮะด้านนี้ล่ะทุกคนเฮ้ยเราลงมาเยอะๆแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเจอแร่อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะนี่คือแร่ copper ใช่ไหมทุกคนแต่ดูเหมือนกับว่า Data Pack ของเรานะครับน้องๆมันจะไม่เชื่อมกับเจ้าตัว copper กันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ทำการขุดเพิ่มนะฮะหลุมเราน่าจะหยุดแค่ประมาณนี้นะฮะ oh my god โอ้น้องแมว น้องแมวกระโดดลงไปแล้วทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรครับน้องๆเอาเป็นว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการ craft เพิ่มกันเลยดีกว่าแล้วตรงนี้มี golem ด้วยทุกคนพี่คิดว่าเราน่าจะสามารถตี golem ได้นะครับน้องๆโดยเพียงแค่เราเนี่ยทำการใช้เจ้าตัว tiny กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะไว้ด้านนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็ทำการ craft อุปกรณ์ของเราไปนะทุกคนนั่นก็คือดาบใช่ไหมน้องๆทางนั้นก็ใช้หินไป2นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ด้วยละกันทุกคนไหนๆเราทำการ craft แล้วทุกคนจะได้แบบไปพร้อมกันเลยอะไรประมาณนี้1ชิ้นครับทุกคนแล้วก็อันนี้ครับทุกคนแล้วก็1ชิ้น <laughs> easy จัดอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าการตีของเราเนี่ยจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะนี่คือมันจะตัวเล็กๆแต่ว่ามันก็ไม่เล็กนะ golem บ้องไปหนึ่งทีอุ้ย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 ร้อนลนดิร้อนลนดิร้อนลนดิร้อนลนนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ย damage ไม่ค่อยขยับเลยว่ะทุกคนรู้สึกว่ามันจะสู้ขวานไม่ได้นะครับน้องๆเราน่าจะทำการ craft ขวานมานะครับน้องๆแต่ว่ารู้สึกว่า stick เราไม่พอว่ะทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการ craft ขวานเพิ่มโบไปหนึ่งทีครับน้องๆแล้วก็ขวานใส่ไปเอ็นวิวใส่เข้าไปเยี่ยมได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนรอบนี้เนี่ย damage ถือว่าทะลุทะลวงอย่างแน่นอนนะฮะสวัสดี golem อุ้ยอุ้ยตีเหรอตีเหรอฮะตีเหรอเดี๋ยวกันนะโอ้ shit oh my god มันเกิดอะไรขึ้นมาน่ะทุกคนอยู่ๆดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างพุ่งออกมานะครับน้องๆซึ่งอันนั้นเนี่ยพี่คิดว่ามันต้องน่าจะเป็นในส่วนของตัว TNT อย่างแน่นอนเลยนะฮะและตอนนี้นะครับน้อง golem เนี่ยก็ลงไปข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรอแป๊บรอแป๊บไอ้หนูเดี๋ยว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 คิดจะไฟเพิ่มใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกันนะทุกคนเดี๋ยวกันนะฮึบปุ้มนี่แน่นี่แน่นี่แน่ no way no way yes โอเคทุกคนโอ้โห oh my god อะไรวะน่ะทุกคนโอ้โหแต่อย่างน้อยนะครับน้องๆเราก็ยังรอดพ้นมันมาได้กันนั่นเองนะครับรู้สึกว่าเราน่าจะได้เหล็กนะครับน้องๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหล็กอยู่ไหนพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ะทุกคนพี่คิดว่าเหล็กเราน่าจะหายไปตามกาลเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆอุ้ยแต่ว่าตรงนี้หลุมใหญ่จัดเลยอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวกันนะวางก่อนโอ้ Oh my god โอ้ยเราเข้าใจแล้วทุกคนคือแบบว่าเราทำการวางทั้งตัว torch ไงทุกคนนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูคิดจะสู้จริงเหรอคิดจะสู้โอ้ no โอ้ อารมณ์เหมือนกับว่าเราแค่ทำการคลิกขวานะครับน้องๆทุกอย่างเนี่ยก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเองนะฮะตรงนั้นมีเหล็กครับน้องๆโอเคโอเคถ้างั้นเราก็มาทำการขุดกันก่อนเลยดีกว่านะฮะขุดรอบๆก่อนละกันทุกคนโอ้ แล้วมันนะครับน้องๆก็ทำการเผาให้เราแบบอัตโนมัติเลยคือถ้าเกิดสมมติเราใช้ไม้อยู่ใช่ไหมครับน้องๆมันจะไม่ทำการเผาให้เราแบบอัตโนมัติในรูปแบบนี้กันนั่นเองนะฮะโอ้โหสุดยอดทุกคน ถ้างั้นดาบไม่เพียงพอแล้วทุกคนพี่คิดว่าเราใช้แค่2อันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับน้องๆโอ้โหได้ทงได้ช็อตมานะฮะวางก่อนละกันวางก่อนละกันนะฮะข้างๆละกันทุกคน ถ้างั้นเราทำการขุดตัวนี้ไปเลยละกันนะฮะโอ้ ถ้าเกิดเราขุดข้างๆล่ะได้ไหมทุกคนรู้สึกว่าขุดข้างๆจะไม่ได้นะครับน้องๆเราสามารถทำการขุดแค่แนวตรงได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าเกิดเราทำการขุดลงไปข้างล่างเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยตอบโจทย์ของเราสักเท่าไหร่เลยนั่นเองครับทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่มันครับทุกคนตอนนี้นะครับน้องๆมันได้กลายเป็นเหล็กทั้งหมดแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการตัดไม้กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่าครับน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีไม้เลยนั่นเองนะหวังว่ามันน่าจะไม่หายไปนะครับน้องๆไหนดูดิโอ้ ได้แค่ชิ้นเดียวทุกคนโอเคโอเคโอเคพี่นึกว่ามันจะโหดมากกว่านี้นะคือถ้าเกิดมันโหดมากกว่านี้นี่พี่คิดว่าอาการหนักมากๆเลยนะแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องทำการ craft ในตัวขวานนะครับน้องๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่มี damage เยอะๆนะคนเพื่อไปต่อกรกับเจ้าตัว Pillager กันนั่นเองซึ่งภารกิจของเราภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะทำการสู้เจ้าตัว Pillager ก่อนที่เราจะทำการจบคลิปกันนั่นเองนะฮะโอเค ได้ไม้มาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องมีโต๊ะ craft เพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับน้องๆแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าเราอยากทำการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่เราจะสามารถทำการสร้างได้นะฮะโอเควางโต๊ะ craft ก่อนแล้วกันทุกคนไหนดูซิว่าเราสามารถทำการ craft อะไรกันได้บ้างนะฮะหนึ่งสิ่งที่พี่อยากทำการ craft มากๆเลยนะครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยได้กลับ comeback กลับมานะฮะทุกคนนั่นคือโล่กันนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าโล่อยู่นี่ไงทุกคนโอเค <laughs> ได้โล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราจะเข้าไปต่อกรกับพวกมันเลยนะเพียงแค่เราเนี่ยทำการคลิกนะฮะ oh my god อะไรวะน่ะทุกคน <laughs> มันคืออะไรทุกคนโอ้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 สวัสดีเจ้าวัวน้อยนี่แกกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอ <laughs> มันทำอะไรกันน่ะทุกคนเหมือนกับว่ามันโดนดูดเลย oh my god อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเครื่องสังเวยอะไรประมาณนี้ครับน้องๆซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะเอ้ยวัวตัวนี้ด้วยทุกคนมันกำลังโดนเข้าไปนะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการคิดออกมากันนั่นเองนะมันคืออะไรอะ <laughs> ยังไงเจ้าตัว Pillager เนี่ยมันก็สู้เราไม่ได้แน่ๆครับน้องๆว่าเราเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าพวกมันเนี่ยไม่มีนะและเราก็มีของแม่มดด้วยนั่นเองนะครับน้องๆลองกดเพิ่มอีกสักรอบนึงดีกว่าไหมทุกคนเดี๋ยวกันนะทุกคนเรามาใกล้ๆเจ้าตัว Pillager นะสวัสดีครับน้องๆเดี๋ยวนะนี่แน่นี่แน่ oh my god Holy shit อะไรกันครับเนี่ยทุกคนอารมณ์เหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำการฆ่าเลยนะครับน้องๆคือแบบว่าเราได้เองอัตโนมัติเลยนะสุดยอดอ่ะทุกคนแสดงว่าแบบนี้นี่คือเราก็สามารถที่จะทำการชนะได้แบบสบายๆเลยนะโดน <laughs> Holy shit นี่มันอะไรกันครับน้องชายให้ตายเลยครับทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นเรามาทำการทุบบล็อกกันสักหน่อยนึง <laughs> oh my god อะไรวะเนี่ยโอ้นี่นายจะเอาใช่ไหมนายจะเอา นายจะเอาใช่ไหมน้องชายโอ้โหขอขุดบล็อกหน่อยไม่ได้หรอโอ้โห รู้สึกว่าการขุดบล็อกนี้น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับพี่วิกมากๆเลยนะครับน้องๆแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีหลุมอวกาศในรูปแบบนี้นะฮะและแน่นอนครับน้องๆว่ายังไงเราก็ต้องชนะแน่ๆนะฮะโอ้เดี๋ยวกันนะทุกคนโอเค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 แดบขึ้นมาแดบขึ้นมานะคือแบบว่าตรงเนี้ยทุกคนมันกลายเป็นในส่วนของ diamond ทั้งหมดเลยนั่นเองนะเราขุดไม่ได้เลยหรอครับน้องๆอยากได้สักนิดนึงอะ ไม่ได้เลยอ่ะทุกคนโอ้โห นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับน้องๆว่าภารกิจของเราเนี่ยคือการเข้าไปในส่วนตัว Pillager กันนั่นเองนะสวัสดีครับไหนดูซิโอ้โหหลุมมันอยู่ไหนวะเนี่ยประตูทางเข้ามันอยู่ไหนอะครับน้องๆทำไมเราหาไม่เจอนะฮะโอ้นี่ไงนี่ไงโอเคโอเคทุบก่อนละกันนะฮะสวัสดีครับโอ้ไม่มีใครเลยอะทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะโดนเราโจมตีไปทั้งหมดแล้วนะครับน้องๆว่าถ้าเกิดสมมติมันไม่โดนเราโจมตีเนี่ยมันก็น่าจะไม่รอดกันนั่นเองอุ้ยได้ของมาดีทุกคนโอเคเก็บไม้ก่อนละกันทุกคนช่วงนี้ไม้ขายยากมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำการเก็บข้าวนะครับน้องๆแล้วก็มีเจ้าตัว crossbow มาด้วยนะฮะไหนดูซิทุกคน <laughs> มันหายไปหมดเลยอ่ะทุกคนตอนนี้คือแบบว่ามันไม่เหลือใครเลยนะครับน้องๆในส่วนเจ้าตัว Pillager กันนั่นเองนี่ก็สมมุติว่าเราไปที่ The End เนี่ยคงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ได้ประตู The End มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกระโดดลงไปเลยดีกว่าทุกคนดูดิทุกคนว่าถ้าเกิดเรามีหลุม black hole ในรูปแบบนี้นะครับน้องๆภายในเจ้าตัว Ender Dragon เนี่ยมันจะสู้เราไหวหรือเปล่านะพี่คิดว่าสู้ไม่ไหวอะครับน้องๆคือแบบ เราเก่งเกินอะทุกคนให้ตายเถอะนะโอ้ Enderman มา Enderman มาแป๊บนึงนะทุกคนหมอบแป๊บหมอบแป๊บ โอ้เยอะเกินทุกคนโอ้โห โอเคโอเคโอเคทำการเดินแบบ easy easy เลยนะครับน้องๆไหนดูดิทุกคนว่าเจ้าตัว dragon เราเนี่ยมันอยู่ไหนนะฮะเนี่ยมันอยู่ด้านบนน่ะทุกคนพี่คิดว่าถ้าเกิดมันโดนเราดูดนะครับน้องๆมันน่าจะเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะฮะอยู่ไหนนะทุกคนนี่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 กำลังลงมาแล้วกำลังลงมาแล้วรอก่อนนะน้องชายลงมาเลยลงมาเลยโอ้โหอยากลองดูเหมือนกันครับน้องๆว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเอาอยู่ไหนวะน่ะ อยู่ไหนอะทุกคนเอามันหายไปไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นแล้วประเด็นคือเราไม่มีลูกธนูเลยนะครับน้องๆแต่ว่าเรามีเจ้าตัว crossbow นะทุกคนซึ่งอันนี้แหละเราก็ไม่รู้กันทุกคนว่าเราจะเอา crossbow มาทำไมกันนั่นเองนะครับน้องๆเอ้ยมี particle ว่ะทุกคนโอ้โห ลงมาหน่อยน้องชายโอ้โหพี่อยากทักทายน้องเหลือเกินโอ้มันโยนลูกไฟมาโยนลูกไฟมาโอเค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 เกือบแล้วครับน้องๆโอ้โห ลงมาหน่อยน้องชายเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูดีกว่านะครับน้องๆว่าถ้าเกิดสมมติเราเนี่ยทำการคลิกขวานะครับน้องๆมันจะเป็นยังไงนะฮะคลิกขวาใช่ไหมถ้างั้นเอาแถวๆนี้ได้ไหมไหนดูซิ ดูดิว่ามันจะโดนดูดไหมนะ dragon มันไม่ดูดอะทุกคนคือแบบว่า dragon มันต้องลงมาก่อนนะครับน้องๆตอนนี้นะมันทำการดูดเจ้าตัว Ender ซะมากกว่านั่นเองนะ dragon ไม่ลงเลยอะทุกคนมันเหลี่ยมว่ะทุกคน เฮ้ยโดนดูดอยู่ dragon โดนดูดอยู่ dragon โดนดูดอยู่โอเค รู้สึกว่านายจะโชคดีเกินไปแล้วนะ dragon น้อยโอ้โห ถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยพี่คิดว่าคงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแต่ว่ามันไม่เข้ามาใกล้เลยอะทุกคนรู้สึกว่าเราจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับน้องๆกว่าที่เราเนี่ยจะโจมตีมันได้กันนั่นเองครับทุกคนและตอนนี้ครับน้องๆมันก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮัลโหล bro ฮัลโหล bro เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโดนดูดโดนดูดโดนดูดเข้าไป <laughs> ดูดได้เปล่าวะทุกคนมันเหมือนกับว่ามันจะดูดได้นะครับน้องๆแต่ว่าไม่รู้โอ้ Oh my god easy เกิน โอ้โห ทำการทุบก่อน ทำการทุบก่อนนะฮะน้องๆ แล้วก็ทำการ adapt เข้ามานะฮะ สวัสดีครับ ผมขอเก็บหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้ ไปไหนแล้วอ่ะทุกคน อู้หูหูหูโอเค ไอ้หนู โอเค ไอ้หนู เดี๋ยวนะทุกคน แล้วประเด็นคือเราจะทำการวางยังไงล่ะครับน้องๆ ในเมื่อที่มันเป็นในรูปแบบนี้นะฮะ เอ้ย เรามีไม้อยู่ทุกคน โอเค ทางนั้นเราจะทำการ craft ไม้สักหน่อยนึงนะครับน้องๆ หลังจากนั้นน่ะ เราจะทำการวาง pickaxe ไปนะฮะ แล้วเราต้องมี pickaxe standard standard นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนว่าเราเนี่ยมีแร่แบบเยอะมากๆเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการขุดตรงนี้ไปนะครับน้องๆ แล้วก็ทำการวาง torch ไปนะฮะ easy เกินนะครับน้องๆ คือแบบโอ้โห ให้ตายเลยครับ dragon โอเค เดี๋ยวกันนะ อุ้ย เรารู้สึกว่า inventory เราน่าจะมีปัญหานะฮะ โอเค โยนทิ้งครับน้องๆ แล้วก็เก็บมานะฮะ <laughs> easy เกิน โอ้โห ขึ้นกันดีกว่าครับน้องๆ ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราเนี่ยจะทำการ comeback กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวกันนะทุกคน เราขอทำการ adapt ขึ้นมาด้านข้างนะครับน้องๆ หลังจากนั้นก็ทำการกระโดดลงไปเลย เยี่ยม และตอนนี้นะครับน้องๆ เราก็จบเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ จบแบบงงๆมากๆเลยครับน้องๆ เพราะฉะนั้นครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับน้องๆ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งมาช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็วันนี้ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
Coming up out of my mind when my time ain't enough.
บ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here I see rappers lying, dark roads, high.